สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังเพื่อนๆที่เคารพ วันนี้ เป็นการพูดคุยครั้งที่ 44 ครับ ก็ ว่าจะพูดเรื่องพุทธานุสติ ต่อจากคราวที่แล้วอีกนิดหนึ่งยังค้างคาใจว่ายังไม่จบ นะเวลาหมดซะก่อน ก็มาต่ออีกนิดหนึ่งว่าด้วยเรื่องของการนำไปใช้ ที่ผม นำไปฝึก คราวที่แล้วผมได้พูดถึงพุทธานุสติว่า เวลาเรา นำไปใช้ ฝึกเนี่ยเราก็นำเอาพุทธคุณ ที่เราสวดอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนเนี่ย ไปจนจบ ด้วยความหมายที่เราเข้าใจ หมายความว่า บาลีที่เราท่องเนี่ยเราจะต้องเข้าใจ ด้วยแบบฉบับของภาษาของเรา ให้แจ่มชัดก่อน แล้วจากนั้นค่อยนำไปใช้ฝึก เวลาฝึกเราไม่ได้ฝึก ท่องไปทั้งหมด อาจจะหยิบมาเฉพาะส่วนใดส่วนหนึ่ง แล้วฝึกไปเฉพาะกิจนั้นๆเช่น ถ้าผม กำลังทำสิ่งนั้นสิ่งนี้อยู่ ผมก็หยิบเอาสิ่งนั้นสิ่งนี้ที่ผมทำนั้น มาโน้ม เอาพุทธานุสติเนี่ย มาจับ อาจจะเป็น โทรศัพท์มันดังกริ๊งขึ้นมา แล้ว เราไม่รู้จักเบอร์นี้เลย ก็สันนิษฐานได้ว่าอาจจะเป็นพวกคอลเซ็นเตอร์ไม่รับ มันก็จะกริ๊งกริ๊งกวนใจหน่อย ในช่วงเวลานั้นเราอาจจะใช้พุทธานุสตินึกถึงพระพุทธเจ้าว่า จงใช้ชีวิตอย่างสงบ สงบเย็นสัมมาสัมพุทโธ <laughs> สัมมาสัมพุทโธสงบเย็น แล้วปล่อยมันดังไปเถอะ เบอร์อะไรก็ไม่รู้ นะเดี๋ยวนี้เบอร์มัน เป็นเบอร์ที่เรา ไม่ได้ติดต่อแล้วอ่ะเดี๋ยวนี้เราไม่ได้ติดต่อราชการไม่ได้ติดต่องาน บุคคลต่างๆเพราะฉะนั้นถ้าโทรมาขายสินค้าก็ไม่ต้องรับ หรือว่าโทรมาเพื่อหลอกลวงอะไรต่างๆก็ไม่ต้องรับ และการไม่รับ เบอร์เหล่านี้มันก็ มารบกวนใจบ้างเหมือนกัน เราก็อาจจะใช้ น้อมนึกไปถึง สัมมาสัมพุทโธ <laughs> คือทำพระพุทธเจ้ามีปกติมีจิตสงบเย็น นะ สัมมานะ ก็คือมีความสงบระงับ วางใจสงบระงับปล่อยวางได้ ปล่อยให้ดังแป๊บเดียวมันก็ดับไปแล้ว เราไม่ใส่ใจอะไรกับมันมากบางเรื่องบางเรื่องนะครับในบางเรื่อง อันนี้ก็เป็นเทคนิคในการนำไปใช้ สำหรับผม หรืออย่าง เมื่อเช้านี้เมื่อสักครู่นี้ ดื่มกาแฟเนี่ยเราก็พอดีมีมะม่วงอยู่เราก็ ทานมะม่วง เราก็ใช้มะม่วงนั่นเองมาเป็นอุปกรณ์ในการฝึก น้อมนึกถึงพระพุทธเจ้าว่า พระพุทธเจ้านี่พระองค์ ทรง ฉันหรือเสวยพระกยาหารเนี่ย ด้วยการรู้คุณค่ารู้สาระ ของการนำไปบำรุงกายให้อัตภาพนี้ยังเป็นไปได้การ กินการดื่ม ที่ มุ่งเน้นสาระประโยชน์ ด้วยความรู้ด้วยความเข้าใจเนี่ยผมเข้าใจว่านี่เป็น พุทธคุณประการหนึ่ง การรู้การเข้าใจ มีวิชาและจรณะ ประกอบพร้อม เนี่ยเป็นคุณสมบัติของพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นเราก็น้อมนึกเอาสิ่งเนี้ย มาเป็น เครื่องมือในการฝึก เราฝึกยังไง ขณะที่เราทำการ ปอกผลไม้ ปอกมะม่วง เรากระทำด้วยความระมัดระวัง ประคองจิตให้ดีประคองกายให้ดีกระทำดีๆ <laughs> เราเรียกการกระทำชนิดนี้ว่าเป็นศีล ในขณะที่กระทำสิ่งนี้เราก็นึกไปด้วยนึกถึงเนี่ยอย่างที่ผมนึกเมื่อสักครู่ให้ฟัง นึกดังๆให้ฟัง ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์ ทรงเรียนรู้ที่จะ ฉันอาหารกินอาหาร ที่ รู้สาระประโยชน์ของมันเราเองเราก็ต้องเรียนรู้ที่ จะเป็นเรียนแบบพระพุทธเจ้าให้ได้สักนิดหนึ่งก็ยังดี เราก็ต้องฝึก การน้อมนึกถึงคำสอนคำพระคุณนึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้าเช่นนั้น เป็นการฝึกสมาธิ คือมีสมาธิจดจ่ออยู่กับ คุณของพระองค์ ว่าพระองค์เล็งเห็นความ เป็นสาระ ของอาหารที่จะมา หล่อเลี้ยงร่างกายให้อัตภาพนี้เป็นไป นี่ก็เป็นประเด็นทางสมาธิ ในที่สุด <laughs> มะม่วงก็มาลายหายไป นั่นเป็นการดับไปของมะม่วง การจบ การสิ้นสุด ของผลมะม่วง ซึ่งเป็นปัจจัยอันหนึ่งที่ทำให้เกิดความอิ่ม ในการ รับประทานอาหารมื้อเช้าของกระผม เกิดขึ้น เป็นปัจจัยให้เกิด นะอีกส่วนหนึ่งขึ้นมา เพราะฉะนั้นการดับ การเกิด แล้วก็การดับ แล้วก็การเกิดอย่างนี้ เป็นปัญญา เป็นวิปัสสนา เราก็จึงได้รับประโยชน์ จากการ ทานมะม่วงยามเช้า ด้วย การบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญา <laughs> ตามแนวคิดตามความเข้าใจของราเชนทราศรม <laughs> เอาอย่างนั้นก็แล้วกันนะครับนี่เป็น สิ่งที่อยากจะบอกอยากจะพูดคุยให้ฟังว่า วิธีฝึกของผมนั้นฝึกอย่างไรผมไม่ได้ไปฝึกนั่งสมาธิ แล้วก็รำลึกถึงพระพุทธเจ้าในขณะบำเพ็ญสมาธิ อยู่ตลอดไม่ใช่อย่างนั้นนะครับการกระทำอย่างนั้นทำเป็นครั้งเป็นคราวเช่น เมื่อมีเวลาว่าง ใช้พระพุทธเจ้าซึ่งเป็นสิ่งซึ่งเราศรัทธา ผมพยายามจะดูว่าผมเป็นคนจริตแบบไหน ผมก็รู้สึกว่าผมมีความศรัทธาในพระพุทธเจ้า ถ้าอย่างนั้นผมก็ใช้พระพุทธเจ้าให้เป็นประโยชน์สิ ผมก็ทดลองด้วยการนึกถึงทันทีที่นึกถึงเนี่ยพระพุทธรูปปรากฏ ชัดเจนอยู่ในใจของเราไม่ว่าจะลืมตาหรือหลับตาเราสามารถทำได้ ด้วยการเห็นพระพุทธรูป อย่างผมเห็นเนี่ยมีพระพุทธรูปอยู่ 2-3 องค์ ที่ปรากฏขึ้นมาในนิมิต ของเราทันที นั่นคือ พระพุทธรูป องค์ใหญ่พระประธานของประเทศ ที่พุทธมณฑล พระศรีศากยะ ที่พุทธมณฑลนั้นปรากฏชัดเจนงดงามอยู่ในใจของเรา อันที่สองพระพุทธรูปองค์ที่สองที่ผมสามารถนึกถึงเห็นทันทีคือพระพุทธรูปที่ผมเห็นมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย คือที่วัด พระพุทธรูปที่ประจำอยู่ในศาลาวัด ซึ่งพ่อผมเนี่ยพาผมไป กราบพระพุทธรูปนี้ในวันพระ เป็นประจำ แล้วก็ฝัง ภาพเนี่ยฝังใจผมเนี่ย มาตั้งแต่เล็กแต่น้อยพระพุทธรูป ที่ศาลาวัดนี่ก็เป็นพระพุทธรูปองค์ที่สอง นะที่อยู่ในใจผม พระพุทธรูปองค์ที่สามก็คือพระพุทธรูปบนเขา เป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ล้านดวงใจ ซึ่ง อิ่มเอม งดงามและเราก็เห็นบ่อย ก็ทำให้เรา นึกภาพ พระพุทธรูปทั้งสามองค์เนี่ยออกทันที นอกจากนี้ยังมีพระพุทธรูปอื่นๆในที่อื่นๆอีกนะครับเป็นครั้งเป็นคราวที่ผมนึกถึงเช่นพระพุทธรูปที่ ประจำอยู่ที่มหาวชิราลงกรณราชวิทยาลัยที่วังน้อย นะที่ศาลาวังน้อยนี่ก็อยู่ในใจผม แล้วก็มีอีกหลายที่ที่พอนึกถึงเนี่ยก็สามารถที่จะปรากฏขึ้นในใจของเราได้ทันที ไม่ต้องไปสร้าง เป็นกสิณเป็น กลมๆเป็นฐานขาวๆแดงๆเขียวๆอะไรเนี่ยไม่ต้อง ปรากฏขึ้นในใจเราทันทีเราเห็นว่าเรามีศรัทธาอย่างนี้ เราเห็นพระพุทธรูปอย่างนี้แล้วสามารถเกิดนิมิตขึ้นในใจได้ทันทีเราน่าจะใช้สิ่งนี้ให้เป็นประโยชน์ ด้วยการฝึกนึกถึงสิ่งเหล่านี้เป็นประจำนี่เป็นเทคนิคของผมนะครับ เราก็ใช้เทคนิคเนี้ย ในการฝึกยามว่าง หรือเวลาเราทำสมาธิ เวลาเราทำสมาธิเรานั่งสมาธิเล่นๆเนี่ย เราจะนึกถึงพระพุทธรูปเหล่านี้ในใจของเราได้ทันทีมีพระพุทธรูปปรากฏทันทีจากนั้นเราก็ ประคองจิตให้อยู่กับพระพุทธรูปที่เรานึกถึงเนี่ยเช่นผมนึกถึง องค์ พระศาสดาเนี่ยนะที่พุทธมณฑล นึก เห็นทันทีในใจของเราแล้วเราก็น้อม พุทธคุณของพระองค์อย่างที่ว่าอิติปิโสภควาเนี่ยแหละครับ อาจจะหยิบเอาเพียงข้อใดข้อหนึ่งมาฝึกนึก เช่นโลกวิทู <laughs> เป็นผู้รู้แจ้งโลกพระพุทธเจ้าเป็นผู้รู้แจ้งโลกเข้าใจชีวิตเข้าใจคนเข้าใจสัตว์ มองเห็นโลกและชีวิตด้วยความเข้าใจ รู้และเข้าใจถึงความเป็นไปของชีวิต เราก็น้อมนึกอย่างนี้ครับเป็นสมาธิ เมื่อจิตเราสงบแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาไป เชื่อมโยงกับระบบลมหายใจคือยังไม่ต้องถึงกับสงบมากนะครับเพียงแต่ว่าเป็นขั้นเริ่มต้นเนี่ย เราก็สามารถเอาไปเชื่อมโยงกับลมหายใจของเราได้ เวลาเรานึกถึงพระพุทธเจ้าเนี่ยเราก็หายใจเข้าหายใจออกประคองกันไปด้วยกันทำไปด้วยกันได้ อันนี้เป็นวิธีของผมนะครับ อาจจะไม่ตรงหลักครูบาอาจารย์มากก็ขออภัย นะผมประคองไปด้วยกันได้ประคองก็ค่อยประคองแล้วทำไป ประคองไปพร้อมกับลมหายใจคือทุกเรื่องเนี่ยอยู่กับลมหายใจทั้งนั้นแหละ ทำให้ประคองอยู่กับลมหายใจทั้งหมดแม้กระทั่งการนึกถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่ง นึกถึงพระพุทธเจ้าเนี่ยก็นึกถึงพร้อมๆไปกับการฝึกประคองใจประคองลมหายใจนี้ด้วย นะเป็นแบบนั้นนะ <laughs> ไม่ได้ทิ้งลมหายใจคือประคองกันไปด้วยกัน ผมเชื่อว่าลมหายใจเป็นสิ่งที่จะต้องฝึกอยู่ตลอด แล้วเรานำเอาพระพุทธเจ้าหรือพุทธคุณเนี่ยมาใส่เข้าไว้ เพื่อที่จะเอาไว้ใช้ยามขัดสน <laughs> เอาไว้ใช้ยามขัดสน ใช้ได้ในสถานการณ์ ผมเชื่อว่าทุกสถานการณ์นะถ้านึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้าเนี่ยเอาไปใช้ในทุกสถานการณ์เมื่อกี้เนี่ยผมยกตัวอย่างให้ดูเรื่อง แม้กระทั่งผมบอกมะม่วงทานเป็นอาหารมื้อเช้าเนี่ย ผมก็ยังนึกถึงพระพุทธเจ้าได้ แล้วก็ยัง โยงไปถึงศีล โยงไปถึงปัญญา นะอาจจะเป็นปัญญาอ่อนๆยังไม่ได้เป็นปัญญาที่แก่กล้าอะไรแต่เป็นความรู้ความเข้าใจเชิงปัญญาที่ปรากฏได้ คือเห็นการสูญสิ้นไปของมะม่วงเหลือแต่เม็ดอ่ะ <laughs> ในขณะที่เราก็อิ่มท้อง เราจะเห็นว่าเรามีสิ่งบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเสียสละชีวิต เพื่อเรา เพื่อการอยู่รอดของเราเนี่ย มากมาย เราใช้ชีวิตเพื่อการทำลายล้าง นะเรากินปลาไปกี่พันกี่หมื่นตัวแล้วไม่รู้ <laughs> เราทำลายล้างชีวิตเหล่านั้นเพื่อให้ชีวิตของเราเนี่ยยังคงสภาพอยู่ได้ เห็นไหมฮะปัจจัยแวดล้อมโลกวิทูเนี่ยปรากฏชัดเจนว่าพระพุทธเจ้าทรงเข้าใจชีวิต ของการมีชีวิตอยู่ว่ามันเป็นสภาพทุกข์อย่างไร <laughs> มันทุกข์เพราะว่าไปเบียดเบียนสิ่งอื่นมากมายนะ เราเบียดเบียนสิ่งอื่นได้ตลอดเวลาและมากมายมาก นั่นเองเป็นเรื่องที่หยิบเอาพระพุทธเจ้าเนี่ยมา เป็นห่วงแห่งการพิจารณาพุทธคุณเพื่อที่จะน้อมใจ ของเราเนี่ยให้ เชื่อมโยงหรือว่าติดอยู่กับพระพุทธเจ้า นะแล้วเราก็จะได้ นึกถึงเมื่อยาม เกิดวิกฤต คือทุกคนน่ะเกิดมาเนี่ย ต้องเข้าถึงจุดจบคือความตายทุกคน เพียงแต่ว่าใครจะนึกถึงสิ่งเหล่านี้มากน้อยเพียงไร ในบางวัฒนธรรมการพูดถึงความตายเป็นเรื่องที่น่าเกลียดน่ากลัวและเป็นเรื่องที่ รับไม่ได้ในสังคม ในบางสังคมเนี่ยไม่แค่บอกว่าคุณเป็นคนแก่เนี่ยก็โกรธแล้ว <laughs> แค่บอกว่าคุณเป็นคนแก่เนี่ยก็โกรธแล้ว นะในสังคมฝรั่งเนี่ยมากมายเนี่ยไปบอกเขาว่าเป็นคนแก่นี่ถือว่าเป็นคำหยาบคายใช้ไม่ได้ไม่มีคนคบเลยนะ <laughs> ถึงขนาดนั้น แต่ว่า ทุกคนหนีไม่พ้นเลยจาก ความแก่ความตาย การนึกถึงความตายของเราอยู่บ่อยๆบางคนบอกว่าเป็นการมองในแง่ลบ แต่ผมไม่ได้มองอย่างนั้นนะผมมองตรงกันข้ามผมมองว่านี่เป็นการมองในแง่บวก การนึกถึงความตายเป็นการมองเชิงบวกและเป็นการมองสภาพตามความเป็นจริง ว่าทุกคนต้องเป็นอย่างนั้นจริงๆหนีไม่พ้น เห็นมะม่วงที่เหลือแต่เม็ดไหมมันตาย <laughs> เพราะเรากินมัน เรากินมะม่วง มะม่วงมันตายแล้วนะ มันก็ได้ไปเกิดใหม่นะเพราะว่าเราก็จะเอาเม็ดมันไปโยนทิ้ง นะถ้าอุณหภูมิมันพอเหมาะพออยู่มันก็เกิดเป็นต้นใหม่เป็นเมล็ด เป็นต้นใหม่ขึ้นมานะ นี่ฝนเริ่มมาแล้วฝนเริ่มตกแล้วมะม่วง เมล็ดพันธุ์ต่างๆ ซึ่งมันยังมีเชื้ออยู่อ่ะ มันก็ยังงอกได้เติบโตได้ นะตราบใดที่ยังมีเชื้อ นะ ถ้าไม่เอามันไปย่างไฟนะ <laughs> เมื่อกับคนเราเนี่ยไม่ถูกย่าง ด้วยหลักนะที่จะทำลายกิเลสอ่ะ มันก็ยังมีเชื้ออยู่มันก็ งอกได้เอาไปโยนไว้ <laughs> เดี๋ยวมันฟ้าฝนตกมาดีๆถูกต้องตามฤดูกาล มันก็เป็นต้นใหม่ได้ <laughs> คนก็เหมือนกัน โอเคนะครับนี่ก็เล่าสู่กันฟังว่าด้วยเรื่อง ตัวอย่างต่างๆที่ผม ทดลองฝึกเอามาใช้เล็กๆน้อยๆ ก็ ขอบคุณนะครับที่ท่านผู้ชมรับชม เป็นกำลังใจ <laughs> ผมก็พยายามทำ เป็นการบันทึกเรื่องราวชีวิตไว้ กะว่าสักปีหนึ่งสัก50กว่าคลิป ครับ แล้วผมก็เอาไปลงในระบบ ต่อไปก็จะไปลงในระบบ YouTube แล้วจะทำเป็นYouTube เป็นเรื่องที่ อาจจะไม่เป็นคลิปสด เนี่ยเพราะจะได้ใส่รูปอย่างอื่นมั่งมองแต่หน้าผมน่าเบื่อ <laughs> จะได้เอารูปอื่นมาใส่อันนี้เป็นคลิปสดผมไม่ได้เตรียม ภาพซ้อนภาพอะไรไม่ได้ทำทั้งนั้นแหละพูด อย่างเดียว เว้าซื่อๆ <laughs> พูดเฉยๆเลย ไม่มีรายละเอียดอื่นนะนอกจากพูดเล่าเรื่องราวของตัวเอง อาจจะไม่ถูกหลักการพูดนักนะครับเพราะว่าการพูดที่ดีไม่ควรพูดเรื่องตัวเอง <laughs> แต่บังเอิญว่าผมเนี่ยทำเรื่องของตัวเองตั้งใจจะทำเรื่องของตัวเอง จึงจำเป็นที่ต้องพูดเรื่องตัวเองเอามาบันทึกไว้เป็นอนุทินชีวิตเท่านั้นเองนะครับอย่าไปตีความเป็นอย่างอื่นว่าผมเอามาเรื่องตัวเองมาพูดเพ้อเจ้อ นะ ก็ขออภัยถ้าบังเอิญเผลอคิดไปอย่างนั้น อ่ะนี่ก็ ว่าด้วยเรื่องของ ตัวอย่างต่างๆ ทำไมต้องฝึกใช่ไหม ผมเลื่อมใสพระพุทธเจ้าอันนี้เป็นข้อหนึ่ง อันหนึ่งก็คือ พระพุทธเจ้านี่มาปรากฏอยู่ในใจของเราได้ง่ายอันนี้ก็อีกประการหนึ่ง อีกอันหนึ่งก็คือทุกครั้งที่นึกถึงพระพุทธเจ้าเนี่ย เราจะเกิด ปีติธรรมขึ้นในใจได้ทันที ซึ่งอันเนี้ย พระพุทธเจ้าสรรเสริญไว้มาก แต่เรามักจะลืมหัวข้อธรรมเหล่านี้ไป นั่นคือ ปราโมทย์ ความปราโมทย์ ปีติความยินดี นะปัสสัทธิความรู้สึกสงบ สุขเกิดความสุข แล้วก็สมาธิเกิดความนิ่ง อันนี้มันเกิดขึ้นได้ทันที ถ้าเรานึกถึงพระพุทธเจ้าอันนี้เกิดจากความเลื่อมใสศรัทธาเป็นทุนเดิม แล้วเรานึกปั๊บ รูปพระพุทธรูปที่เรานึกถึงเนี่ยก็ปรากฏทันที มันทำให้เกิดความแช่มชื่นใจความแช่มชื่นใจที่ผมพูดถึงเนี่ยก็คือความปราโมทย์ ความปีติอิ่มใจ ปราโมทย์เนี่ยมันคล้ายๆกับ วาบขึ้นมาอาการวาบขึ้นมานั้นปราโมทย์ แล้วก็รู้สึก อิ่มใจ ชื่นใจ อาการนั้นนะเป็นปีติ แล้วก็ค่อยๆหลังจากนั้นก็จะค่อยๆเย็น สงบลง นะอาการที่มันฟุ้งขึ้นมาจากปีติปราโมทย์นะปราโมทย์แล้วก็มาปีติแล้วมันจะค่อยๆเย็นสงบลงอาการที่มันกำลัง คูลดาวน์เนี่ยกำลังค่อยๆลงมาเนี่ยเป็นปัสสัทธิ แล้วก็ในที่สุดก็ถึงความรู้สึก เย็นใจ นะถึงความเย็นใจนี่ก็เป็นความสุข และในที่สุดก็เป็นสมาธิ เป็นสมาธิหมายความว่าใจพร้อมที่จะทำงาน <laughs> ใจเราพร้อมที่จะทำงานใจเรานิ่ง ความว่าใจนิ่งของผมไม่ได้นิ่ง แบบที่เราทำอะไรไม่ได้ อาการนิ่งแบบทำอะไรไม่ได้ เป็นการนิ่งในฌานในระดับที่สูงขึ้นไป ซึ่ง ผมมองว่าใช้ประโยชน์ในชีวิตจริงไม่ได้ครับ ฌานในระดับสูงเป็นประโยชน์ต่อการที่จะไปเกิดเป็นพรหม แต่เป็นประโยชน์ต่อมนุษย์ ไม่ได้ มนุษย์ ได้ฌานแค่เพียงฌานพื้นฐานเบื้องต้นคือฌานที่หนึ่งเนี่ย เพียงพอแล้ว ต่อความเป็นมนุษย์ เพราะว่าเราต้องทำงาน ผมหมายถึงมนุษย์จริงๆนะครับ ที่จะต้องอยู่กับงานอยู่กับการใช้ชีวิต เราจำเป็นที่จะต้องใช้ ฌานในระดับอ่อนๆ คือปฐมฌาน ในการประคองชีวิต เพราะว่าฌานในระดับอ่อนๆอันเนี้ย ซึ่งมีความมั่นคงแล้วนะครับ นำเอาไปใช้ในการนึกถึงอาการเกิดดับ ของมะม่วง <laughs> และ อาการอิ่มของผมนะ ได้ อาการ นึกถึงความสิ้นไปของมะม่วงและอาการเกิดขึ้นของความอิ่มของผมเนี่ยเป็นปัญญาครับ เป็นวิปัสสนา ผมเข้าใจอย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้นศีลสมาธิปัญญาเป็นเรื่องที่ วนเวียนหมุนเวียนอยู่ในชีวิตของผม ตลอด ทันทีที่เรานึกถึงเราก็จะนึกสิ่งเหล่านี้ให้ได้ เราจะเห็นความเป็นศีล คือพฤติกรรมการกระทำ เป็นสมาธิคือคุณภาพของใจ และปัญญาคือการเห็นสภาพความจริงที่มันเป็นไปในเวลานั้น ในเวลานั้นด้วยนะ <laughs> ไม่ใช่เวลาอื่นนะ ไม่ใช่เวลาอื่นไม่ใช่เมื่อวานนี้และไม่ใช่พรุ่งนี้ แต่เป็นเวลานั้นที่มันปรากฏให้เราเห็นอันนั้น อันนั้นเป็น ปัญญาเป็นวิปัสสนา โอเคครับผมเล่าสู่กันฟังเล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นเรื่องราว ซึ่งผมอธิบายไว้รอบที่แล้วแล้วผมมีความรู้สึกว่าผมยัง พูดไม่เคลียร์ในใจผม <laughs> ก็เลยหยิบเอามาพูดมาคุย เล่าสู่กันฟังครับก็ใช้เวลามาพอสมควรนะเหลือเวลา ประมาณนาที2นาทีก็จะสรุปให้ฟัง เดี๋ยวคราวหน้าจะได้พูดเรื่องที่เกี่ยวข้องกับวันพระใหญ่เนาะ วันพระวิสาขบูชาก็จะได้พูดเรื่องที่เกี่ยวข้องกับวิสาขบูชาซะหน่อย เป็นการบันทึกเรื่องราวความรู้สึกนึกคิดของเราที่มีต่อวิสาขบูชา <laughs> จะได้ไปทำบุญทำกุศลกันที่วัด อ่ะ ความการนึกถึงพระพุทธเจ้า ในแง่มุมของการฝึกปฏิบัติในชีวิตเราจริงๆเนี่ย มันทำให้พระพุทธเจ้าเนี่ยอยู่ในใจเราเรียกว่าอยู่ข้างๆเราก็ได้ เพราะว่าทันทีที่นึกถึงพระพุทธเจ้าก็มาปรากฏอยู่ในใจ ในขณะที่เราทำอะไรก็ได้ ในเวลานั้น จะทำกิจกรรมอะไรก็ได้เวลานั้น นะ ซึ่งมันจะประกอบไปด้วยกุศล พระพุทธเจ้าก็จะปรากฏขึ้นมาผม ยังนึกถึงคนโบราณที่สร้าง สถูปสร้างพระปรางสร้างเจดีย์สร้างพระพุทธรูปไว้ตามภูเขาต่างๆเหตุผลสำคัญของการสร้างไว้ในที่สูงเหล่านี้เพราะว่าเราไปอยู่ในเรือกสวนไร่นาห่างไกลเนี่ย เงยหน้าขึ้นมาก็เห็นพระพุทธรูป เห็นพระปราง เห็นเจดีย์ใหญ่ ที่อยู่บนยอดเขาไกลๆจิตใจที่ จะทำชั่วเนี่ย มันเกิดความ ละอายใจ ละชั่วกลัวบาปมันเกิดในคนโบราณท่านมีกุศโลบายเหล่านี้ อยู่ เหมือนการน้อมนึกถึงพระพุทธเจ้าอยู่เป็นประจำที่อย่าง ผมอยากจะเชิญชวนให้เราฝึกกันเนี่ย ในฐานะที่เป็นชาวพุทธการน้อมนึกถึงพระพุทธเจ้าอยู่เป็นประจำหรือบ่อยๆเท่าที่พอจะพึงกระทำ แล้วก็นึกให้ถึงให้เข้ามาสู่ในชีวิตจริงนะครับไม่ใช่นึกถึงในขณะที่ นั่งหายใจเข้าหายใจออก แต่ให้นึกถึงในชีวิตจริงในขณะที่ทำงาน ในขณะขึ้นรถลงเรือ <laughs> ไปเหนือลงใต้ <laughs> ในขณะที่ทำงานอยู่ในทุกๆเรื่องและสามารถนึกถึงพระพุทธเจ้าได้ เราไม่รู้ว่าวินาทีใดวินาทีหนึ่งที่เราจะต้องตาย แม้ว่าจังจะไม่ตายหรอกเราก็ยังได้บุญได้กุศลอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราเชื่อว่าบุญกุศลเป็นของมีจริง มีอยู่จริงสะสมได้จริง นะ ถ้าคุณเชื่ออย่างนั้น ซึ่งผมเชื่ออย่างนั้น <laughs> เราก็จะได้บุญได้กุศลอยู่ตลอดเวลาเป็นการสะสมไว้ตลอดเวลาพลาดพลั้งไปอะไรไปเราก็ยังมีบุญกุศล ซึ่งกระทำ เก็บไว้ <laughs> เก็บไว้ได้ตลอดเวลา เก็บไว้เรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆ นะ และถ้าเกิดมันพลาดพลั้งอย่างไรพระพุทธเจ้าก็อยู่ ข้างๆเรา ได้น้อมรำลึกถึง ก็จะเป็นเรื่องที่ดีไม่น้อย และถ้าใจเรายัง เข้มข้นพอนิ่งพอ ในที่สุดเราอาจจะเข้าใจความเกิดและความดับ นะ ได้อย่างลึกซึ้งจนกระทั่ง เข้าถึง คุณสมบัติอันพึงประสงค์ของพระสงฆ์ก็ได้ นะก็คือการเข้าถึง โสดาบันสกทาคามีอนาคามีอรหันต์นั่นก็ได้ ถ้าเรา ฝึกเพียรพยายามไปเรื่อยๆ ผมเข้าใจอย่างนั้นครับโอเคนะครับหมดเวลา <laughs> ขอบพระคุณมากที่ติดตามชมกันขอบคุณมากที่ ทักทายกันมานะครับ มีความสุข นะครับสุขภาพแข็งแรงครับผมขอบพระคุณมากครับมีโอกาส ได้พบปะพูดคุยกันใหม่วันนี้หมดเวลาขอบคุณสวัสดีครับ